มาช้านั่นเองครับเป็นเพลงที่ผมได้มา featuring กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็พี่เทอร์โบนะครับเป็นเพลงพิเศษหนึ่งเพลงละกันครับที่อาจจะไม่ใช่ซิงเกิลยังเป็นทางการของผม แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ครับแล้วก็พี่เทอร์โบใช่เพลงเพราะมากเลยมีแรปด้วยแต่ว่าเพลงนี้ผมไม่ได้แรปนะผมเป็นสายร้องมากกว่าครับแล้วก็ร้องท่อน verse แล้วก็ท่อนจบร้องพร้อมกัน แต่วันนี้แบบบรรยากาศสตูคือสตูใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากผมเคยมาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับแล้วก็เพิ่งเคยมาใช้ ฝั่งสตูอัดเพลงจริงๆเสียงดีมากมีให้ปรับด้วยแล้วเซอร์ไพรส์มากเมื่อกี้หน้าสตูเจอพี่ทำไทยด้วยพี่แอมก็มาช่วยคุมอัดด้วยใช่ครับแล้วก็พี่ๆทีมงานแล้วก็เจอพี่ทำไทยอัดอยู่อีกห้องหนึ่งสตูนู้น ฮู้ เป็นบุญ ไม่เคยเจอพี่ทำไทยครั้งแรก วันนี้รู้สึกว่าที่นี่ครึกครื้นมาก ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่เพลงแบบพร้อมมากเดี๋ยวนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวจะ รีบอัดเพราะว่าเราจะไม่ทำให้พี่ๆเสียเวลาครับ
อาริเวอร์
สุดยอดสุดยอดโอ้ย
ฟังพร้อมแล้วนะ
จากเราแรปแล้วดูชั่วๆมีทิ้งไอ้ท่อนแรปเหี้ยนี่ไปเลยแล้วเขาเอาไว้แต่เสียง
ฟังพร้อมแล้วนะ
nunew พอ
โอ๊ย
คือท่อนเนี่ยเอาแค่นี้แบบ
เอ้ยแต่ดีสุดยอดเลย
อู้หูเนี่ยพอแล้ว มีเสียง nunew ในท่อนแรปพี่อ่ะมันทำให้ท่อนแรปพี่ดูเป็นคนดีขึ้นเยอะเลย
เอาไปแปะทุกเพลงเลยสิคะ
พี่ก๊อฟเป็นคนดีไหนพี่ nunew ลองพูดสิพี่ก๊อฟเป็นคนดี
พี่
โอ้ยโอ้ย
ขนาดพูดไม่ออกเลยเหรอ
อาถรรพ์
nunew พูดคำนี้ไม่ได้เลยเหรอ เนี่ยเด็กนะเด็กมันไม่โกหกครู มันไม่ยอมโกหกอ่ะ ไหนพูดดิพี่ก๊อฟเป็นคนดี
พี่ก็เป็นคนดีครับ
เอ้ย ยอดนี่เป็นการโกหกครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ฮิปปี้อัพ
เอาตัวเมื่อกี้เราเปิดเสียง
นี่มานี่มานี่
ร้อนเหรอพี่พัดใหญ่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ จะให้มายืนประกบ nunew เราเป็นคนดีสามคนเรากับ nunew มันพวกเดียวกันมานี่
เมื่อกี้ก็นั่งสวดมนต์กันอยู่ในห้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราสวดมนต์กัน มา
ก็อยากให้พี่เทอร์โบช่วยเล่าเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงนี้ได้ไหมครับว่าความหมายเกี่ยวกับอะไรบ้าง
หนึ่งในมาช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เพลงเนี้ยเว็บแรกที่พี่คิดมาคือล้อกับ YouTube จะมีหนึ่งในมาแรงใช่ป่ะ
โอ้
ใช่ เราอีกแบบหนึ่งเป็นหนึ่งในมาช้า
เป็นมาช้า
ประมาณพูดว่า ต่อให้ฉันมาช้าก็ช่วยรอฉันหน่อยนะขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อื ม
อืม
มาช้าแต่มานะ
จ้ามาช้าแต่มานะสุดยอดใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> ก็โอ้ยเมื่อกี้อัดเพลงเรียบร้อยเพลงนี้เป็นเพลงที่ พี่เทอร์โบแต่งเนื้อเพลงที่เป็นท่อนร้องทั้งหมดครับส่วนท่อนแรปจะเป็นพี่กอล์ฟแต่ง
อ่าใช่จ้ะ ใช่เลยใช่
ใช่ครับก็วันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้ร่วมทำงานร่วมกับพี่เทอร์โบพี่กอล์ฟด้วย
สุดยอดมากไวมากเก่งมากจริงจริง
ขอบคุณครับ
พี่อยากจะลบเพลงทิ้งเลยอะเอาเสียงnunewมาใส่แทน <laughs> จริงๆลองดีมากครับขอบคุณมากที่สละเวลามาให้
เดี๋ยวผม โอ้ยไม่เลยครับขอบคุณมากเลยครับไว้ร่วมงานกันใหม่ครับ
ครับ ครับ จัดไป Yes sir
ใครถามครับ สรุปคุณต้องถามผมหรือผมต้องถามคุณคือ
เดี๋ยวพี่เติ้ลถามผม
action คือผมต้องถามเขาใช่ไหมครับไม่คุณมาทำอะไรคุณมาทำอะไร
ชอบมากกว่า วันนี้มาอัดเพลงกับพี่กอล์ฟกับพี่เทอร์โบครับ
ขอบคุณมากมากเลย หนึ่งในมาช้านะครับผมหนึ่งในมาช้าเอฟพีโร่นะครับกับnunewและเทอร์โบนะครับผมแก๊งคนดีดูหน้าตาก็รู้นะครับว่า
เราเป็นคนดีครับ
เราเป็นคนดีนะครับ
ทั้งสามคนเลย
ถูกต้องครับไม่มีนอกลู่นอกทางนี่ดู
ไม่มี
หน้าตาสิครับ ไปกันได้ครับผมดูแล้วเข้ากันดีเข้ากันดีนะครับผมรู้สึกยังไงพอเรามาอยู่กับแก๊งคนดีของเรา
ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆครับ แต่ว่า <laughs> ล้อเล่นครับรู้สึกดี ดีใจครับดีใจ ล้อเล่นครับ
พอเราฟังเพลงรู้สึกไงมันมีความแบบ
โอ้ย
R&B ไทยๆฮิปฮอปนิดหน่อย
โหเป็น
คือเป็น
เมื่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมีเพลงแบบได้ร้อง แนวออกไทยๆแต่ว่ายังมีแบบ R&B มีความ
เต้นคุบเดี๋ยวว่า
เต้นๆใช่ครับอันนี้ครั้งแรกเลยครับ
เราน่าจะได้เต้น TikTok กันเร็วๆนี้นะครับ
หวังว่าจะมี TikTok
มี TikTok นะฮะมี TikTok Challenge แน่นอนนะครับหนึ่งในมาช้าแล้วก็เป็นการทำงานกับคุณเทอร์โบด้วยเนาะครับ
ครับ ใช่ครับโห
ก็
พี่กอล์ฟกับพี่เทอร์โบคือแบบยอดมาก
ที่แรกตอนอัด demo มาเพลงดำมนเลยครับก็เราจะทำยังไงnunewมาร้องฮ่า โอ้สว่าง เฮ้ยจริงๆนี่ไฟมืดหมดแล้วนะครับเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยเพราะว่าnunewอยู่ตรงนี้ความดีของnunewทำให้โลกใบนี้สว่างไสว
ๆเอาผมออกไปปุ๊บ กลับมาปุ๊บปั๊บ
โอ้สว่าง
เราเล่น <laughs> เราทำอะไรกันอยู่
เรานี่มันหล่อแล้วตลกนะเราเนี่ย คนหล่อแล้วตลกนี่แหละครับก็ฝากด้วยหนึ่งในมาช้ามีแต่ความตลกโปกฮามีแต่ความบันเทิงให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะว่าตามคณะตลกกันนะครับผม
สามคน
3 คนนะครับคนดีๆอย่างเรานี่ขอบคุณดูมันดิด้วยนะครับที่ให้น้องมาทำงานขอบคุณพี่ออฟนะครับออปชั่นของเราน่ารักจริงๆเลยนะครับขอบคุณพี่แอมอัจฉริยะด้วยวันนี้มาคุมร้องนะครับ
ผมลาเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
ได้เดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผม
เรียบร้อยแล้วครับอัดหนึ่งในมาช้าเรียบร้อยแล้วจริงๆคิวที่วางไว้คืออัดตอน3 ทุ่มแล้วก็เสร็จตอน5 ทุ่มตอนแรกก็คิดว่า อัดประมาณชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่ามันก็ร้องท่อนฮุกวนๆๆๆใช่ไหมครับแล้วก็มีแค่ verse กับอีกนิดหน่อยก็คิดว่าชั่วโมงกว่าก็คงเสร็จแล้วสรุปก็คือร้องเสร็จตั้งแต่4 ทุ่มแล้วครับแต่ว่า4 ทุ่มถึง5 ทุ่มก็คือเดินทัวร์สตูไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่นเดิน โอ้สตูใหญ่มาก เป็นการเพลงที่รู้สึกว่าชิลมาก ชิลกว่าทุกครั้งที่เคยอัดเพราะว่าอันนี้มีร้องกัน3คนไงครับแล้วมันก็แชร์ท่อนร้องกันใช่ ก็เป็นเพลงที่เพราะมากครับ เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมก็เพิ่งเคยร้องนี่แหละ ท่อนผมอาจจะไม่ได้มีความแรปมีความแบบ bad bad ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีความเอื้อน มีความไทย แต่ว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้คำแนวอะไรไม่รู้ แต่มันแบบมันเต้นแบบมันไทย ผมก็ไม่รู้แนวไหน <laughs> ครับเป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนรอฟังมากเลยครับ ฝากด้วยครับ เพลงหนึ่งในมาช้า แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันมาถ่าย MV จ้า ไปกลับไปนอนครับ